สวัสดีครับน้องๆหนูๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเล่นทรายปริศนากันนะครับ คุณพ่อก็จะให้เอาขนมมาซ่อนในทรายนะครับ แล้วก็เอาทรายกบไว้นะครับ แล้วก็จะให้พี่ฮานาน้องมียา แล้วก็น้องจาวานะครับ มาขุดทรายกันนะครับ เอาละครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีทั้งหมด 5 หลุมนะครับ ก็จะมีขนมปริศนานะครับ เดี๋ยวมันชมกันนะครับ ว่าขนมนั้นจะเป็นอะไรบ้างนะครับ ทุกคนครับ
ก็เจอใช่ไหม
อันนี้ทุกเด็ก ๆ ก็กำลังขุดหา
เอามาขุดตรงนี้เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวย่าขุด
ขนมอยู่นะครับ
โอเค
เฮ้ยทำไมขนมมันไปอยู่ฝั่งในทรายเนาะคุณแม่
เออ นั่นดิในทรายมันมีขนมด้วยเห
ทราย
ไม่
รอ
ใช่ เพราะว่าเต่าอ่ะมันมันปลาไข่ออกมาเป็นขนม
อาจจะตุ๊ ใช่
ใช่
ไม่ตุ๊กแกมันอาจจะทำเองก็ได้จะมาเห็น
ขุดก่อนที่เต่า
ใช
ใช่ต้องขุด
่
ใช่
ก่อนที่เต่าจะมาเห็น
แต่มันน่าจะ
มันต้องอยู่แถวนี้แหละ
เพราะสงสัยเต่าน่าจะโดนปลา
เจอไหมเจอไหม
พ่อ
มันต้องอยู่แถวนี้แหละ
พ่อสงสัยเต่าตาย
แถวนี้หรือเปล่าเมื่อกี้อะพี่ฮนาเจอขนมตรงเนี้ยใช่หรือเปล่าแถวเนี้ย
ไหนอะตรงไหนอะแถวนี้เหรอไหนเอาพวกมาขุดดิ
มีไหมลองขุดดิขุดลงไปลึกๆหน่อย
ไหนขุดลึกๆนี่มามาแม่ช่วยแม่ช่วยไหนนะ
ลองขุดลงไปดิ
แม่หนูเอานี้แล้วกัน
อ่าเอาเลย ไหนดูสิ
เอาขุดลงไปสิลึกๆหน่อยโอ้ย
โอ้โห
ขุดลึกๆหน่อย
สมบัตินี่มันซ่อนอยู่ลึกมากเลย
โอ้โห
สมบัติมันซ่อนอยู่ใต้ภายในลาวา
โอ้โห เบาๆหน่อยพี่จะว่าเอานี่มันเป็นแบบ มันมีขนมอยู่ทั้งหมดห้าห่อ
แม่ไปเอาที่ตักช่วยเอามาหน่อย
ห่อแบบขนมอะไร
อุ้ยแต่ว่า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเราไปได้เฮ้
เฮ้ย
ยอะไรอ่ะ
เลมอน
อ่าเก็บไว้ก่อนหนึ่งอัน เดี๋ยวมาแบ่งกันกิน
โอเค
เอาไว้ตรงไหน
อ่าช่วยกันหา
นี่ไง
ได้กระบะทรายนั้นไหม
ไว้ตรงไหนกัน
อ่า
ได้
ใช่เราไปเอากระบอกทราย
เอาไปไป
แปลแปลกระเป๋ามาเก็บมา
กัน
เอาไปเลยไปเลย
วางไว้
มันคืออะไรนะ
อ่าเจอขนมแล้ว
เฮ้ยนี่มัน มันคือที่ใส่ขนมเหรอเนี่ย
ใช่
มียาไปไหนมียา
นี่ไง
มันคือที่ใส่สมบัติ
หนูเจอไข่อะไรก็ไม่รู้พ่อเมื่อกี้ที่หนูไปหามา
เฮ้ย มันไม่ใช่ไข่อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ไข่ของเรา
ไหนมันยังมีขนมอีกนะ เราหาขนมอีกดีกว่า
ไม่ มันมีไข่ที่มีขนมอยู่
เราหาขนมอีกดีกว่า
มันมีอยู่ มันมีอยู่แถวนี้แหละ มีนะแถวเนี้ย ลองดูดิ
ไหนดูดิ
ลองดูดิ มียาไปไหนอะ
มีคนน่าจะหนีไปเล่นหรือมั้ง
ลองดูสิมันต้องมีแน่นอน
โอ้ยนี่ใช่ขนมไหมเนี่ย
อ้ายก้อนหิน
อ่ะเอาช่วยกันช่วยกัน
นี่ไงขนม
โอ้ เอ้ยไม่ใช่เอาขุดขุดลง้ไป
ไม่ใช่รองเทา
ต้องเจอแน่นอนพ่อตอนเนี้ยพพ่อเห็นนะ
นี่ไงขนม
ว้ายพ่อเห็นนะเมื่อเมื่อกี้อะมันเหมือนกับว่า มันมีเต่าอ่ะมันมาไข่ขนมเอาไว้
ใช่ใช่ใช่
เออ มันเป็นไข่อันเนี้ยมันเป็นไข่ลูกใหญ่มากเลยนะ
ตรงไหน ขอไปดูหน่อยค่ะทุกคน
เขาลงมาดูได้เลยนะ ไม่ขุดแถวนั้นแหละไม่ต้องมาขุดเออนั่นแหละขุดไปเลยนั่นแหละนั่นแหละแถวนั้นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย ทุกคนระวังมดแดงด้วยนะ เพราะมันมีมดแดง ใช่
นั่นแหละ
ไหนไข่นะ
แม่นามาช่วยกันแล้วไม่ใช่ไปเล่นคนเดียว
พี่ฮานามาแล้ว
อ๋อช่วยกันช่วยกันเร็วช่วยกันไอ้อย่างเงี้ยมันต้องสองคนช่วยกันนะพี่นามันถึงจะสำเร็จได้อ่ะ มันต้องช่วยกันขุดขุดอ่ะ
ก็นี่ไงสองคนแล้วเห็นไหม
ต้องสามคนเลย
เอามาเร็วมาเร็วมาช่วยกันเร็วอะ
มันต้องสามคนถ้าสองถ้าคนเดียวมันไม่สำเร็จหรอก
โอ๊ย ไข่มันอยู่ไหนนะเนี่ยทำไมมันหายากเหลือเกิน
ไหนขอดมกลิ่นหน่อยไม่ได้กลิ่น
ไม่ได้กินเลยเหรอ
แปลว่ามันอาจจะไม่ได้
อ่าไข่ปริศนา
ใช่ มันจะมีไข่อันใหญ่มากเลยแถวนี้แหละ
มั่วหรือเปล่าพ่อพ่อพูดมั่วหรือเปล่าเออแต่ทำไมอะจาวายาใส่
ไม่มั่ว พ่อจะพูดมั่วได้ไง เพราะพ่อเห็นอยู่
โอ้ยระวังเข้าตานะคะ อย่าอย่าเท
อะ
มียาลงน้ำแล้วเหรอ
แถวนี้มันต้องมีนะ เพราะว่าเนี่ย
แม่ว่าไข่มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
พ่อเอารองเท้า
อุ้ยอุ้ยแม่ว่าเดี๋ยวเราไปหาแถวนั้นดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยเจอแล้วอ่ะหนูเจอก่อน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอาแบ่งให้พี่อนาด้วย อ่ะพี่อนา เฮ้ย มันต้องเจอ เพราะว่าจะวะ
ไข่ปริศนาของพ่อเป็นปริศนาต่อไป
เฮ้ยทำไมมันไม่เจอเนี่ย
โอ้ยจะมาอย่าจะปัดสูง เข้าตา
อันนี้จะมาหรอกบ้าน เอ๊ะเจอแล้ว
เฮ้ย
เจออะไรเจออะไรเจออะไร
เจอแล้วเจอแล้ว อย่าเล่นลูกปลาเหรอพี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
มันอันใหญ่กว่าจะว่าเราจับดู
พี่นะ
เนี่ยเต่ามันมาไข่เอาไว้ มาดูสิ
พี่นาพี่นา
ช่วยกันช่วยกันสองมือช่วยกันช่วยกันหุย
โอ้
จะว่าเราต้องขุดตรงนี้เราจะได้หยิบได้ขุดขุดขุดแบบ
โอเค
ใช่ใช่ขุดขุดอย่างนั้นขุดอย่างนั้น
นี้ขุด อย่าอย่าอย่าให้มันหาย เดี๋ยว
เดี๋ยวมันหายอีกนะ
แป๊บนึง เดี๋ยวนะจิ้มลงไปให้มัน
มันยิ่งขุดยิ่งลึกนะ บอกไว้ก่อน
พี่นา
จะมาขุดอีก
เอาช่วยกันช่วยกัน
โอ้
แป๊บนึง
ไข่นี่ฝังลึกมาหลายพันปีแล้วแน่เลยอ่ะแน่นมาก
ใช่ พ่อสมมติ เราอะเจอไข่ของเต่าแล้วก็เราไปพบกับเต่าตัวอะไรไม่รู้ที่มันร้องไห้อยู่ในทราย
อันไหน
ใช่ อันนี้มันคือไข่อะไรเนี่ย
อ้าว ขุดขึ้นมาได้ไหมคะขุดขึ้นมาได้ไหมคะ
เห็นไหมมันยิ่งขุดยิ่งลึกเนี่ย
เอื้อพ่อช่วยหนูได้ไหม
ไม่จะว่าต้องขุดแบบนี้
อ่ะช่วยกันขุดเร็วช่วยกันขุดเร็ว
เดี๋ยวพ่อจะหาตรงนี้ให้อีก
ขุดแบบนี้ขุดแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ย
ว้า
ตามตำแหน่งมันก็จะอยู่แถวนี้นะ
ว
เฮ้ยจะว่าเอามือออกขณะเริ่มแล้ว
เย้
เย้ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยมันคืออะไร
ขอหน่อยขอหน่อยขอ
ไม่ไม่ไม่หยิบ
ขอ อะไรนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยดู
ทีหลังเรามาหาแถวๆนี้ต่อกันถ้ามันคืออะไรอะ
เฮ้ยเราขอขอขอ
ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยมันคือไข่อะไรคะ
ไข่ของน้องเต่า
เออ
ไข่คือของน้องเต่า
เราแย่งหนู
อ่ะเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า
เต่ามันอยู่ในนี้
อะไรไม่เอา
เฮ้ยแล้วมันมันอยู่ได้ไงเนี่ย
ไหน จะว่าเจออะไร
เฮ้ยนี่แปลว่ามันมี
หรือว่าอันนี้มันเป็นของหมี
ใช่มันไม่ อันนี้มันเป็นลูกตาปีศาจไดโนเสาร์
อ้าว อ้าว
มันเป็นลูกตาไดโนเสาร์เหรอ
ใช่
เอาไปล้างกันก่อน ไปไปไป
เอาไปใส่กล่องรวมกันก่อน
ไม่ได้ยังหาไม่ครบเลย
ใช่ยังไม่ครบเลยค่ะ
เดี๋ยวพอครบแล้วเราค่อยเอาไปล้างแล้วก็
ใช่
ว่าพี่จะวางน้องหมา
โอ้โห พี่จะวาขุดท่าอะไรเนี่ย อ่ะน้องมาขุดด้วยไหมคะ น้องมาขุดทรายด้วยไหม
เขียนอะไร
แหม
เมื่อกี้เจอตรงไหนอะเจอตรงนี้เหรอ
ใช่
เจอตรงนี้เหรอ
ใช่
หลุมนี้เลยไหม หลุมนี้เหรอ
ใช่หลุมนั้นแหละ
อ๋อต้องอยู่ตรงนี้ดิ เนี่ยพ่อเห็นน่ะกลางคืนน่ะ มันจะมีตัวอะไรเข้ามาแอบตรงนี้ไว้ มันเป็นขนม
เป็นเจ้าเต่าใช่ไหมเต่า เต่าแล้วก็ เต่าอ่ะ มันจะมาออกไข่ข้างบนแต่หมายถึงฉลามมันจะออกไข่มาข้างล่าง
ใช่
หลุมมันใหญ่
ช่วยกัน ความร่วมแรงร่วมมือจะต้องทำให้เกิดความสำเร็จเข้าใจเปล่า
เข้าใจ
มัน
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ถ้าเราไม่ร่วมแรงร่วมมือกันมันก็จะไม่ไม่สำเร็จ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ ย
ไหนขอดูหน่อย
เอายืมมาดูหน่อย
เจออะไรซ่อนอยู่คะ
โอ้โ
โอ้โห
เยลลี่ลูกต
ห
เอาลูกตาปีศาจอีกแล้ว
า เราเอาไปล้างกัน
ได้ครบยังครบ
ครบไหมครบไหมห้าชิ้น
กี่คนแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องอย่างนี้
นับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าครบแล้ว
เย
โอ้โห
้
เก่งมากเลย เอามาโชว์เอามาโชว์
ได้แล้ว
เอามาโชว์เอามาโชว์
หน่อย เอามาโชว์หน่อย
เหรอ
เพื่อนหน่อยเร็ว โชว์เพื่อนหน่อยเร็ว
ยังเอามาใส่นี่ก่อน
เอามาโชว์
ล้างน้ำทะเลเหรอ
นี่เอามาโชว์หน่อย เออ เดี๋ยวไปลองทำเลกันดีกว่า
ไหนดูสิคะ ไหนมีเจออะไรบ้างเนี่ย
อย่าเรียกลูกตา
ใช่
มีไข่ไดโนเสา
เยลลี่ลูกตาเยลลี่ลูกตา
ร์เยลลี่ลูกตา
แล้วก็เยลลี่แฮมเบอร์เกอ
แล้วก็นี่อ้อทำหลุม
ร์ แล้วก็ลูกอมมะนาว
โอ้สี่อย่างเลย
โอ้โห จะว่าเยลลี่ลูกตาหล่น
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย คุณพ่ออยากได้อันเนี้ย
เฮ้
เออไม่ของเรา
มันคือของเราไม่ใช่ของตัวเอง
ก็อย่างนี้เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำสะอาดแล้วเดี๋ยวเราไปกินเยลลี่กันดีกว่า
น้ำสะอาด
ไปไปล้างน้ำกัน
ล้างน้ำทะเลเลยเหรอ
ไม่รู้จะมาบอกว่าให้ไปล้างอ่ะ
นี่แหละ ต้องต้องไปล้างเอากลิ่นกลิ่นโคลนโคลนเต่าออก
ไม่มันอาจจะขี้ใส่ก็ได้ มันอาจจะพลาดแล้วมันขี้อาจจะติดมันด้วยก็ได้
ถ้าโอ้
ไหนคะ ล้างสะอาดไหมคะ
หนูไม่แน่ใจเพราะว่าน้ำทะเลมันอาจจะสกปรกน้ำเสร็จแล้วเอาใส่ในจาน
อ่า
โอเค
ล้างเสร็จแล้วใส่ในกระบะนะ
ไหนไหนขอดูบ้างดิ
ไม่กระบะมันมีทราย
ไม่อันเนี้ยมัน
อ๋อต้อง
เต็มอยู่เลย
น่ากินมากเลยนะ
ต้องเอาทรายออกก่อนเราทรายในกระบะออกก่อน
โอ้ยต้องเอาทรายออกก่อนนะใครจะว้ามาช่วยกัน
มาช่วยกันถือขนมแล้วค่ะ
เร็วโหให้พี่อานาล้างกระบะทรายก็ได้อะโอ้ยเดี๋ยวตาตกแล้ว
อ่ะพี่จับพี่ฮานาล้างกระบะทรายก่อน
โอเคเอาความออกมาเลย เก่งเลยมากเลยครับทุกคน โอ้โหนี่ขนมเพียบเลย
ไหนคะ
เย
เดี๋ยวเราเอาไป้ โชว์มียากัน
ทุกคนก็เจอ
ไปหยุดจะว่าแต่อันนี้ก่อน
ขนมปริศนาหมดแล้วนะครับ
ไปเอาไปชมมียา
ก็สำหรับน้องหนูนะ ก็วันนี้เราอยู่กันที่
เอาหอยไปชมมียา
รีเจนชะอำนะครับ
รีเจนชามค่ะ
ก็
ไป
หาดทรายที่นี่สวยสะอาดมากเลยนะครับ อืม
ไปเร็ว
เหมาะสำหรับครอบครัวนะคุณแม่
ใช่ค่ะ
เด็กๆก็เล่นอย่างเงี้ยเล่นเล่นทรายนะทรายสะอาดมาก